สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านุชจะพามาดู ต้นผักหวานนะคะทุกคนจ๋า จำได้ไหมคะที่คลิป ป้านุชทำ เพาะ เม็ดผักหวานนะคะทุกคน เขาได้โตแล้วนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชก็เลยเกณฑ์เด็กๆเนาะแล้วก็ มาช่วยกันปลูก ผักหวานนะคะ ต้นเขาก็จะโตประมาณนี้นะคะทุกคนป้านุชก็ไล่ลงดินหมดแล้วนะคะทุกคนจ๋า เหลือไม่กี่ต้นนะคะทุกคนเหลือไม่กี่ต้นนะคะที่บ้านเนาะ ป้านุชก็ไล่ลงดินนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชะอมนะคะทุกคนเนี่ย เป็นชะอม เอามาเป็นเพื่อนปลูกชะอมแล้วก็กล้วยนะคะทุกคนเนี่ยต้นกล้วย เอามาเป็นเพื่อนต้นผักหวานนะคะ ป้านุชก็ไม่รู้จะเอาต้นอะไรเนาะมันไม่มีนะคะทุกคน ต้นผักหวานก็ได้นะคะทุกคนจ๋า เอามาเป็นต้นผักหวานกับ คู่กับ เขาเรียกอะไรล่ะ เนี่ยต้นชะอมนะคะทุกคน เอามาเป็นเพื่อนกันเนาะ เดี๋ยวรากเขาก็จะแตก ไปตามนี้นะคะทุกคนเนี่ย ผักหวานนี่ก็โตแล้วนะคะทุกคนจ๋าตอนที่ป้านุช เพาะไว้นะคะปลูกในป่าหน่อไม้นะคะทุกคนจ๋า เนี่ย นี่คือป่าหน่อไม้ของป้านุชนะคะ นี่ ตรง หันมาทางนี้ก็มีนะคะทุกคนมันมีทั่วเลยนะคะเพราะป้านุชปลูกตั้ง300-400ต้นเนาะ เนี่ย เขากำลังเขียวนะคะทุกคนจ๋าไม่ต้องกลัวตายเนาะ ตายหรือไม่ตายป้านุชก็ไม่แน่ใจเพราะว่าป้านุชเพิ่งปลูกครั้งแรกนะคะทุกคนนี่เขาจะได้ประมาณ2 เดือนแล้วนะคะ นี่ ต้นก็เขียวอยู่นะคะทุกคน ฝนตกทุกวันเลยป้านุชก็จะเอาชะอมมาเป็นไม่เป็นไม่รู้ชะอม ป้านุชก็ใส่กล้วยไปด้วยนะคะ เพราะกล้วยอ่ะป้านุชก็จะปลูกก่อนไง แล้วก็จะเอาชะอมมาชะอมไม่เป็นก็เขาก็อยู่ กับกล้วยไปก่อนเนาะให้เขาเป็นเพื่อนกัน เพราะมันเป็น ป่าหน่อไม้ด้วยนะคะทุกคน มันก็จะมีร่มเนาะหน่อไม้ก็ช่วย ได้นะคะทุกคนจ๋า นี่นะคะคนป้านุชก็จะไล่ให้ดูนะคะทุกคนจ๋า มันก็จะเป็นไปแบบนี้นะคะ นี่ก็ต้นหนึ่ง ก็ปลูกไปเรื่อยเนาะตามกอกล้วยนะคะทุกคน ก็ปลูกไปเรื่อยเลยนะคะทุกคนจ๋า พอมาทางนี้ก็ นี่ก็ใช่นะคะทุกคน ป่าผักหวานของป้าทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> นี่ก็ใช่ ปลูกทีมั่งห่างมั่งนะคะทุกคนเพราะเด็กๆมันมาปลูกกันเนาะ ป้านุก็จะไล่ดูให้ทั่วนะคะ ทุกคน นี่คือป่าหน่อไม้นะคะ ทุกคนจ๋าป้านุก็จะเอา ต้นผักหวานมาลงด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูต้นใบกระท่อมอีกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ แต่พาดูหน่อไม้หน่อไม้กับ ผักหวานนะคะ ทุกคน ปลูกผักหวานในป่าหน่อไม้ แล้วก็เอาชะอมมาเป็นเพื่อน เดี๋ยวรากเขาก็แตกหากันนะคะ เนี่ย นี่เขาก็เริ่มแตกแล้วแหละ เริ่มแตกแล้ว เขาก็เริ่มแตกเนาะ เนี่ยผักหวาน ก็จะมีตามกอกล้วยไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวก็รู้นะคะ เดี๋ยวป้าจะมาอัปเดตตอนที่มันโตกว่านี้นะคะ ทุกคน ตอนที่ป้าจะเอาปุ๋ยขี้งัวมาใส่นะคะ เขาบอกว่า ถ้าเอาผักหวานเขาปลูกผักหวานห้ามใส่ปุ๋ยนะคะ ทุกคนจ๋า ใส่ได้เฉพาะขี้งัวนะคะ ป้านุชก็ต้องเชื่อเขาเนาะ ป้าจะไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ ทุกคน จะใส่ขี้งัวนะคะ มันก็ไม่ได้อยู่แค่นี้เนาะป้านุชก็จะพาไปดูเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเนี่ย มันป่าใหญ่มากไง ป่าหน่อไม้มันก็มี400ต้นไง ป้านุชก็ปลูก สารพัดเลยนะคะ ทุกคนจ๋า นี่นะคะ ทุกคนต้นกระท่อมก็ยังไม่โตเยอะนะคะ ทุกคนจ๋า ตอนนั้นมันต้นเล็กนิดเดียวนะคะ ก่อนที่ป้านุชจะไปสวีเดนนะคะ ทุกคน นี่ไง ต้นใบกระท่อมสีแดงเนาะเขาบอกว่าดี ป้านุชที่ป้านุชเอามาจะต้นขนาดนี้นิดเดียวนะคะ เขาก็โตแล้วแหละเนี่ย ป้านุชก็จะไล่ปลูกไปเหมือนกันนะคะ ปลูกขั้นเอาผักหวานด้วย แล้วก็ใบกระท่อมด้วยเนาะใส่เสียบ ไปเป็นช่อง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 นะคะ ทุกคน นี่ เขาก็โตแล้ว นี่ก็ใบกระท่อมนะคะ ป้านุชก็ได้เอามาใส่ไม่กี่ต้นเอง อยู่ที่บ้านนะโตกว่านี้นะคะ ทุกคน แต่รกนะคะ ทุกคนจ๋า ป้านุชจะปล่อยเขารกให้เป็นเพื่อนกันก่อนเนาะ เพราะว่า มันรกอ่ะ ก็ยังดีนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันจะได้มีร่มเนาะ มาเดินมาถึงตรงนี้นะคะ ทุกคนก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเนาะ เห็ดอะไรนี่ สีแดงๆนะคะ ทุกคนจ๋าป้านุชไม่รู้จักนะคะ เห็นเยอะเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ป้าไม่รู้จักหรอก ไม่รู้กินได้หรือเปล่า แต่ป้าไม่เอาไปกินเนาะ กลัวตายเหมือนกัน ขึ้นเต็มเลยนะคะทุกคนดู ในป่าหน่อไม้นะคะ ป้าจะให้ดูนะ นี่ ขึ้นอะ <laughs> ขึ้นเต็มเลยนี่ เขาขึ้นได้ยังไงเนี่ยเห็ดอะไรเนี่ยไม่เข้าใจ เนี่ย ขึ้นเต็มเป็นเกาะๆเลยนะคะทุกคน ทั่วเลยเนาะ ป้านุชก็ไม่รู้จักเขา เนี่ยขึ้นเป็นพื้นๆเลย แต่ป้านุชมาเพาะเห็ดนะคะทุกคนตรงเนี้ย ป้านุชมาเพาะเห็ด เห็ดโคนนะคะ มาเพาะเห็ดโคน แต่ไม่เห็นมีเห็ดโคนขึ้นนะคะทุกคน มีแต่เห็ดอะไรก็ไม่รู้สีแดงๆเนี่ย แปลกเนาะ พอเห็ดโคนก็ไม่เห็นขึ้นเลย เนี่ย ตอนนั้นนะคะทุกคนป้านุชมาทำเห็ดโคนนะคะ ป้านุชก็จะเพาะแถวนี้นะคะไม่มีนะคะทุกคนดู ต่ออีกหน่อยนะคะทุกคนจ๋า จะทำคลิปให้ดูให้ทั่วเลยเนาะ เนี่ย ป้านุชก็จะถ่ายให้ดูทั่วๆเอาเนี่ย ไม่ใช่ที่เดิมนะคะ ทำไปยันนู้นเลยนะคะทุกคน ให้มันหมด300-400ต้นไง ป้านุชก็ทำไปเรื่อยเฉยฉ่ำเนาะ <laughs> ว่าอยากป้านุชอยากรู้ไงคะทุกคนจ๋าอยากรู้ว่าทำผักหวานในป่าหน่อไม้แล้วก็เอาชะอมมาเป็นเพื่อนแล้วก็เอากล้วยเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ได้ไหม คะทุกคนจ๋า ป้านุชก็คิดว่าเขาอยู่ร่มเนาะเขาก็อาจจะเป็นนะคะทุกคน ให้เขาอยู่ในร่มแบบนี้เขาบอกว่ามันถูกแดดไม่ได้ไง ถูกแดดแล้วก็เดี๋ยวก็จะตาย ป้านุชก็ไล่ปลูกตามป่าหน่อไม้นะคะเนี่ย เขาก็จะโตประมาณนี้แหละค่ะทุกคนจ๋าไม่ใช่มีเฉพาะแค่ตรงนี้มีไปเรื่อยเลยนะคะทุกคน นู้นในป่าหน่อไม้ป้านุชเนาะ มีสารพัดเลยนะคะทุกคนปลูกไปทั่วที่ทั่วแดนนะคะ <laughs> ปลูกผักหวานอยู่ในป่าหน่อไม้นะคะทุกคนแล้วก็เอาชะอมเป็นเพื่อนเนาะแล้วก็เอากล้วยนะคะทุกคนทำเพื่อนเขา เพื่อจะได้กินเขาไงเดี๋ยวป้านุชก็จะมาอัปเดตต่อนะคะถ้าป้านุชมาเอาปุ๋ยใส่นะคะทุกคนเดี๋ยวไปเอาขี้งัวมาใส่เนาะวันหลังเดี๋ยวป้านุชเอาขี้งัวมาใส่นะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ้าบ๊ายบาย